ครับในขณะนี้ผมอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าววันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญที่ Successmore มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อ บุคคลภายนอกในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ S.O.D ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามีนะครับคุณโบกับน้องมะลิเนี่ยเป็น brand ambassador ครั้งนี้จะมีการเปิดตัวหนังเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดจากพลังแห่งรักแท้ของแม่ลูกคู่นี้สื่อให้เห็นถึงการที่คุณแม่จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงในการที่จะอยู่ดูแลลูกก็นั่นก็คือน้องมะลิเป็นเวลา นานนานตลอดไป แน่นอนครับว่าผลิตภัณฑ์ S.O.D ปัจจุบันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เรือธงหลักของ Success More ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจากการที่เปิดจำหน่ายกับสมาชิกของเราที่มีอยู่ในช่วงเวลา 8 เดือนที่ผ่านมา เรามียอดขายไปแล้วนะครับมากกว่า 200 ล้านบาท และเมื่อมีการเปิดตัวในวันนี้ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับการตอบรับนะครับจากบุคคลภายนอกที่ไม่รู้จัก เอนไซม์ S.O.D รู้จักเอนไซม์ S.O.D เพิ่มมากขึ้นว่าเป็นเอนไซม์ที่ดีที่สุดในการย้อนวัยเซลล์คืนความแข็งแรงนะครับในระดับ DNA และเป็นสินค้าที่เรียกว่าตอบโจทย์ความต้องการของการดูแลสุขภาพในศตวรรษที่ 21 นี้อย่างแน่นอน ติดตามดูนะครับผลิตภัณฑ์ S.O.D ของเรา บอกต่อในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ S.O.D ผมเชื่อมั่นว่าทุกๆ คนอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และอยากจะบอกว่าควรป้องกันโรคดีกว่าการรักษาโรค และ S.O.D จะเป็นคำตอบในการป้องกันโรคที่ดีที่สุดในศตวรรษนี้ครับ
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงผลประกอบการในครึ่งปีแรกของบริษัท Success More Being นะครับ เทียบระยะเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าถ้าในยอดธุรกิจที่เป็นเชิงยอดขายนี่เติบโตเพิ่มขึ้น 20% นะครับ ในส่วนของฐานสมาชิกก็เพิ่มขึ้น 35% ถือว่าสอดคล้องต้องกันไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ โอกาสในการพิชิตเป้าปลายปีก็ถือว่าจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการใส่อินพุตเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่จะผลักดันสินค้าตัวเรือธงนะครับ รวมถึงการจัดกิจกรรมสัมมนาเติมศักยภาพของพลังงานของผู้ช่วยเหลือแบ่งปันชีวิตผู้คนของ Success More โดยจัดเป็นงานสัมมนาที่ชื่อว่า Why the Legend เป็นการสัมมนาที่ใส่พลังงานด้วยศาสตร์ NLP ทำให้คนเข้าใจชีวิตมีเป้าหมายและรู้ความหมายของการพิชิตเป้าหมายในการที่จะต้องสร้างความสำเร็จเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้คนให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ที่นี่มันมีคุณค่าสำหรับคุณแน่นอน